สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับต้อนรับเข้าสู่คิดไซด์โค้งเชียร์ทีมชาติไทยเพราะว่าช้างศึกเล่นไม่เลิกเราก็จะไม่เลิกเชียร์นะครับมาติดตามเรื่องราวของทีมชาติอุซเบกิสถานกันดีกว่าครับคู่แข่งเกมนัดสุดท้ายสำหรับศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือกที่ทีมไทยต้องเจอเป็นการวัดแชมป์กลุ่มกันเลยนะครับสถานการณ์ก่อนที่เกมนี้จะเริ่มขึ้นอุซเบย์ได้เปรียบนะครับเพราะว่าประตูได้เสียเขาดีกว่าเราเขายิงทางฝั่งของมาลดีฟ4ลูกแล้วก็ยิงศรีลังกา3ลูกส่วนทีมไทยเนี่ยนะครับยิงมาลดีฟไป3ลูกและยิงศรีลังกาไป2ลูกก็เลยกลายเป็นว่าถ้าทีมไทยต้องการเป็นแชมป์กลุ่มเนี่ยต้องเอาชนะอุซเบกิสถานให้ได้สถานเดียวส่วนอุซเบย์เนี่ยเล่นออกตัวแค่เสมอพวกเขาก็จะสามารถการันตีการเป็นแชมป์กลุ่มได้แต่สถานการณ์ตรงนี้เนี่ยนะครับไม่ต้องไปมองเรื่องของการเข้ารอบไม่เข้ารอบแล้วนะครับทีมไทยเองเนี่ยอยู่ในแรงค์อันดับ1กับ2แน่นอนถ้าเกิดว่าเราต้องตกเป็นที่2ของกลุ่มนะครับเพราะว่าการเก็บ6คะแนนเต็มจาก2นัดเนี่ยมันการันตี 100% ไปแล้วยังไงเราไปเอเชียนคัพรอบสุดท้ายแน่โฟกัสที่การยกระดับทีมดีกว่าในการได้เจอกับทีมชั้นนำของเอเชียในเกมที่ไม่ใช่การอุ่นเครื่องครับอันนี้ผมมองว่าจะเป็นจุดสำคัญและผมอยากให้พวกเรารู้จักกับอุซเบกิสถานมากขึ้นจากคลิปนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วไปติดตามเรื่องราวของพวกเขากันนะครับกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนช่องทาง YouTube ชื่อว่าคิดไซโค้งมาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง 300,000 Subscribe ไปกับผมนะครับใครที่เพิ่งจะเปิดมาเจอช่องนี้อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับส่วน Facebook ก็กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นทุกคอนเทนต์ของเราไปรู้จักเรื่องราวของทีมชาติอุซเบกิสถานกันดีกว่าครับเรื่องราวของอุซเบกิสถานจะแตกต่างจากมาลดีฟและก็ศรีลังกาอย่างชัดเจนนะครับเพราะว่าในขณะที่ทั้งสองชาตินั้นมีประวัติศาสตร์กับฟุตบอลมายาวนานหลายสิบปีแต่อุซเบย์เนี่ยเพิ่งจะได้ประกาศเอกราชมีประเทศของตัวเองในปี 1991 ที่ผ่านมาเท่านั้นอย่างไรก็ตามครับอุซเบย์เรียกได้ว่าไม่ใช่ชนชาติที่ไร้พื้นฐานด้านการพัฒนากีฬาแต่ในทางตรงกันข้ามพวกเขามีรากฐานที่ยอดเยี่ยมจากการเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตหรือประเทศรัสเซียในปัจจุบันในยุคของสหภาพโซเวียตเนี่ยนะครับการพัฒนากีฬาคือนโยบายสำคัญระดับชาติทำให้ในพื้นที่ของประเทศในสหภาพโซเวียตเนี่ยมีศูนย์ฝึกกีฬามากมายทั่วประเทศมีความรู้ในการพัฒนานักกีฬาที่ได้มาตรฐานในระดับสากลและก็สร้างนักกีฬาระดับโลกออกมามากมายซึ่งใครที่ชอบติดตามประวัติศาสตร์ของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมส์ก็คงจะรู้ดีว่าสหภาพโซเวียตเนี่ยประสบความสำเร็จมากแค่ไหนในการแข่งขันโอลิมปิกรวมถึงการแข่งขันกีฬารายการอื่นๆด้วยดังนั้นแม้ว่าอุซเบกิสถานจะเพิ่งตั้งชาติขึ้นมาใหม่ในปี 1991 แต่พวกเขาก็มีความพร้อมด้านกีฬาที่มีอิทธิพลมาจากมหาอำนาจของโลกแต่สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปคือจากเคยเป็นชาติสมาชิกในทวีปยุโรปพวกเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของทวีปเอเชียในปัจจุบันอุซเบกิสถานเนี่ยไม่ได้เริ่มต้นการส่งทีมเข้าแข่งขันฟุตบอลในระดับนานาชาติทันทีนะครับแต่เริ่มต้นเป็นสมาชิกของฟีฟ่าก่อนในปี 1994 รายการแรกที่ส่งเข้าร่วมการแข่งขันก็คือเอเชียนเกมส์ในปีนั้นนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นซึ่งอุซเบย์ประกาศศักดาทันทีด้วยการคว้าเหรียญทองเอเชียนเกมมาครองด้วยการชนะรวด 7 นัดตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มจนถึงรอบชิงชนะเลิศขณะที่การแข่งขันรายการเอเชียนคัพอุซเบกิสถานผ่านเข้ารอบสุดท้ายทุกครั้งนับตั้งแต่เข้าร่วมการแข่งขันครั้งแรกในปี 1996 ก็ลากยาวมาจนถึงครั้งล่าสุดเมื่อปี 2019 รวมทั้งสิ้น 7 ครั้งติดต่อกันที่พวกเขาเนี่ยได้เข้าแข่งขันเอเชียนคัพรอบสุดท้ายผลงานที่ดีที่สุดในการแข่งขันรายการนี้ก็คือในปี 2011 ที่ประเทศบาเรนครับอุซเบย์ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้เป็นครั้งแรกและก็ครั้งเดียวมาจนถึงปัจจุบันก่อนจบการแข่งขันในฐานะอันดับ 4 ของทัวร์นาเมนต์แล้วก็ในการแข่งขัน 5 ครั้งหลังสุดในรายการเอเชียนคัพเนี่ยนะครับพวกเขาไม่เคยตกรอบแรกแม้แต่ครั้งเดียวก็ถือว่าเป็นตัวอันตรายของวงการฟุตบอลเอเชียอย่างแท้จริงแต่อุซเบย์ก็ถือว่ามีปมเรื่องความสำเร็จอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่เคยผ่านเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้เลยและแม้จะเป็นขาประจำในการแข่งขันคัดเลือกบอลโลกรอบสุดท้ายของโซนเอเชียอยู่เสมอแต่ก็มักจะตกม้าตายในรอบนี้ตลอดก่อนหน้านี้ครับในการคัดบอลโลกทั้งปี 2010 2014 2018 อุซเบย์เนี่ยผ่านเข้าสู่การแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มรอบสุดท้ายเสมอนะครับหรือว่ารอบ 4 ทีมซึ่งในอดีตเนี่ยมี 10 ทีมแข่งขันกันและก็เปลี่ยนมาเป็นรอบ 3 ที่มี 12 ทีมเข้าแข่งตั้งแต่ปี 2018 เป็นต้นมาแต่ว่าในรอบคัดเลือกบอลโลก 2022 อุซเบกิสถานกลับไม่ผ่านการแข่งขันในรอบ 2 ตกรอบพร้อมกับไทยนี่แหละครับและก็ไม่สามารถเข้าสู่การคัดเลือกรอบแบ่งกลุ่มรอบ 12 ทีมสุดท้ายได้ซึ่งแน่นอนครับนี่คือความล้มเหลวต่อเนื่องมาจากการแข่งขันเอเชียนคัพในปี 2019 ที่เข้าสู่การแข่งขันไปแล้วไปได้แค่รอบ 2 ของการแข่งขันเหมือนกันจึงนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ครับผู้จัดการทีมที่ชื่อว่าสริโกคาตาเนกโค้ชชาวสโลวีเนียที่เซ็นสัญญากับสมาคมกีฬาฟุตบอลของอุซเบกิสถานมารับไม้ต่องานนี้ครับคาตาเนกเนี่ยมีประสบการณ์ในการทำงานกับฟุตบอลระดับทีมชาติมามากมายเคยคุมทีมชาติสโลวีเนีย 2 ครั้งและก็ทีมชาติมาซิโดเนียด้วยขณะที่งานในทวีปเอเชียก็ผ่านการคุมทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และก็อิรักมาแล้วผลงานชิ้นโบแดงของเขาคือการพาอิรักผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายฟุตบอลเอเชียนคัพ 2019 และก็สามารถเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้ด้วยก่อนจะแพ้ให้กับทีมแชมป์ในเวลาต่อมาอย่างกาตาร์ด้วยสกอร์0-1 นอกจากนี้คาตาเนกก็ยังพาอิรักเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบ 12 ทีมสุดท้ายของการคัดบอลโลก 2022 โซนเอเชียได้อีกด้วยก่อนจะแยกทางกันกลางคันเพราะว่าอิรักเองเนี่ยค้างค่าเหนื่อยเขาครับจนต้องยกเลิกสัญญากันไปในที่สุดและนับตั้งแต่คาตาเนกนั้นเริ่มเข้ามาจับงานคุมทีมอุซเบกิสถานในเดือนสิงหาคมปี 2021 ที่ผ่านมาเขาใช้โปรแกรม FIFA Day ที่มีอย่างคุ้มค่าเพื่อเริ่มศึกษาและก็เตรียมทีมโดยในช่วงเดือนกันยายนปีที่แล้วเนี่ยนะครับเขาเริ่มต้นอุ่นเครื่องด้วยการพาไปชนของใหญ่เลยเจอกับทีมชาติสวีเดนก่อนจะแพ้ไป 1-2 หลังจากนั้นครับในช่วงเดือนตุลาคมก็พาอุซเบย์อุ่นเครื่องอีก2เกมเกมแรกถล่มมาเลเซียไป 5-1 ก่อนจะแพ้ให้กับจอร์แดน 0-3 และก็ปิดปี 2021 ด้วยการอุ่นเครื่องในเดือนพฤศจิกายนแพ้ให้กับจอร์เจีย 0-1 แน่นอนว่าการอุ่นเครื่อง 4 เกมแพ้ถึง 3 นัดเนี่ยไม่ใช่ผลงานที่น่าพอใจของอุซเบกิสถานครับพวกเขาจึงเดินหน้าหาเกมอุ่นเครื่องต่อตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาเลยครับด้วยการเอาชนะทีมชาติซูดานใต้ไป 3-0 หลังจากนั้นเดือนมีนาคมอุซเบย์นั้นก็เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันรายการนาฟรุตคัพเพื่อเพิ่มเกมอุ่นเครื่องให้กับทีมก่อนจะเก็บชัยทั้ง 2 นัดด้วยการเอาชนะคีร์กิสถานไป 3-1 แล้วก็อูกันดาอีก 4-2 เพื่อเตรียมความพร้อมที่ดีก่อนจะเล่นรอบคัดเลือกฟุตบอลเอเชียนคัพที่จะมาถึงพอมาถึงการแข่งขันจริงๆพวกเขาก็ล้มคู่แข่งได้แบบไม่ยากเย็นเลยนะครับโดยการชนะศรีลังกา 3-0 และก็มาลดีฟ 4-0 แน่นอนล่ะครับโดย ranking และก็ผลงานของทีมคู่ต่อกรในสายเนี่ย2ทีมนี้ไม่ใช่เกมที่จะทำให้อุซเบย์หนักใจอะไรมากมายและก็ต้องตัดสินแชมป์กลุ่มกับทีมชาติไทยในเกมนัดสุดท้ายที่กำลังจะมาถึงในวันอังคารที่ 14 มิถุนายนนี้สำหรับการแข่งขันในการเจอกับทีมชาติไทยในเกมทางการทั้งหมด 9 ครั้งทำเป็นเล่นไปนะครับทัพช้างศึกของเราเนี่ยทำได้ดีกว่าเอาชนะไปได้ 6 ครั้งขณะที่อุซเบกิสถานชนะไปเพียง 3 ครั้งแต่อย่างไรก็ตามครับการเจอกันในครั้งล่าสุดของทั้งสองฝ่ายคือการอุ่นเครื่องแบบปิดซึ่งไม่ได้มีการบันทึกในสถิตินะครับเพราะว่าเป็นการแข่งขัน 3 ครึ่งครึ่งละ 30 นาทีในเกมนั้นเนี่ยอุซเบย์ชนะไทยไป 4-1 ในการเตรียมความพร้อมก่อนเล่นบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ 2 และก็แมตช์นั้นนะครับเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมปี 2021 ตอนนั้นเนี่ยสริโก้คาตาเนกยังไม่ได้เข้ามาเป็นผู้ฝึกสอนของอุซเบย์เช่นเดียวกันครับทีมไทยก็มีกุนซือคืออากิระนิชิโนะซึ่งไม่ใช่มาโนโพกิ้งเหมือนในตอนนี้อุซเบย์ชุดนี้เนี่ยนะครับจากการที่คาตาเนกได้ทำงานมาสักพักหนึ่งแล้วก็จัดเกมอุ่นเครื่องมาหลายนัดทำให้เขามีตัวเลือกที่หลากหลายโดยเฉพาะในเกม FIFA Day ที่ผ่านมาเขาพยายามเรียกนักเตะหน้าใหม่มาลองใช้งานหมุนเวียนให้โอกาสมากที่สุดทำให้มีตัวเลือกประมาณ 40 คนที่คาตาเนกนั้นได้ลองนำมาใช้งานตลอดเกือบ 1 ปีที่เขาคุมทัพอุซเบกิสถานก่อนจะตัดตัวผู้เล่นให้เหลือ 24 คนเพื่อลุยการแข่งขันเอเชียนคัพรอบคัดเลือกในครั้งนี้11ตัวจริงตลอด 2 เกมที่ผ่านมานะครับทางอุซเบกิสถานเนี่ยไม่เลือก rotation นักเตะแม้แต่รายเดียวและก็ยึดผู้เล่นทั้ง 11 คนนี้มาตลอดโดยยึดแผน 4-2-3-1 เป็นหลักผู้รักษาประตูเนี่ยนะครับเขาใช้งานทางอุเคียยูซูปอฟมือกาวในวัย 31 ปีแต่ว่าลงสนามไปเพียงแค่ 6 เกมเท่านั้นเพราะว่าเขาเพิ่งจะก้าวขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของทีมชาติในยุคของคาตาเนกขณะที่แบ็กซ้ายเป็นพื้นที่ของกัปตันทีมก็คือฟารุกเซฟิเยฟในวัย 31 ปีเหมือนกันกับประสบการณ์ทีมชาติ 35 นัดที่เพิ่งจะยิงประตูแรกในการเล่นทีมชาติชุดใหญ่ในเกมชนะศรีลังกาที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปส่วนแบ็กขวาเป็นโคจิอักบาอาลิโจนอฟในวัย 25 ปีติดทีมชาติ 18 นัดคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นหน้าที่ของรุสตัมอาชูมาตอฟในวัย 25 ปีที่ผ่านการเล่นทีมชาติมา 17 นัดส่วนอีกคนนะครับอับดุลลาอับดุลลาเยฟ กองหลังที่ติดทีมชาติแค่ 6 เกม และก็เป็นแข้งที่คาตาเนกดันขึ้นมาเป็นตัวหลักด้วยในวัย 24 ปี มิดฟิลด์ครับคนแรกโอตาเบกชูกูรอฟในวัย 25 ปี แต่ว่าเป็นหนึ่งในแข้งที่ผ่านเกมทีมชาติมากสุดของทีมชุดนี้เลยนะครับ เล่นไปแล้ว 44 เกม และก็เป็นนักเตะไม่กี่คนของทีมชุดนี้ที่เล่นอยู่ต่างประเทศ โดยค้าแข้งอยู่กับชาร่าทีมในลีกของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ส่วนคู่ขาของเขาก็คือโอดิลจอนฮัมโรเบคอฟมิดฟิลด์ในวัย 26 ปีที่ติดทีมชาติมา 28 นัด ปีกซ้ายเป็นหน้าที่ของจาโลลิดดินมาชาลิปอฟที่เล่นได้ทั้งซ้ายและก็ขวานะครับประสบการณ์สูงด้วย เพราะว่าผ่านการเล่นให้กับทีมชาติอุซเบย์ชุดใหญ่มาแล้วถึง 43 เกม และก็ค้าแข้งอยู่ที่ลีกของซาอุดิอาระเบียกับสโมสรอัลนาเซอร์และก็เป็นคนซัด 1 ประตูในเกมที่อุซเบย์พบกับศรีลังกา ส่วนกองกลางตัวรุกนะครับก็คืออาซิดเบกอามอนอฟในวัย 24 ปี ก็ผ่านเกมทีมชาติมาแค่ 6 นัด และก็เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่โค้ชคาตาเด็กนั้นดันขึ้นมา และล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่งจะย้ายไปร่วมทีมอย่างเอสเตกาลในลีกสูงสุดของอิหร่าน และก็ช่วยพาสโมสรคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอิหร่านมาได้ด้วย มาดูปีกขวากันบ้างครับเป็นหน้าที่ของดอสตันเบกคัมดามอฟตัวรุกในวัย 25 ปี ซึ่งค้าแข้งอยู่ในลีกของกาตาร์และก็เป็นหนึ่งในผู้ทำประตูในเกมที่ยิงศรีลังกาเช่นเดียวกัน ส่วนกองหน้าตัวเป้าครับนี่คือนักเตะที่ดังที่สุดของทีมชุดนี้อย่างเอลดอร์โชมูโรดอฟกองหน้าอัจฉริยะที่ค้าแข้งอยู่กับโรม่าสโมสรดังในศึกเกาโชซีเรียอาของอิตาลีและก็ผ่านการเล่นให้กับทีมชาติอุซเบย์มาแล้ว 56 นัด ยิงไป 31 ประตู แล้วก็เพิ่งจะระเบิดฟอร์มแฮตทริกในเกมกับมาลดีฟที่เพิ่งจะจบไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาด้วย นอกจากนี้ครับยังมีนักเตะหนึ่งคนที่น่าจับตานั่นก็คือออสตันอูรูนอฟกองกลางตัวรุกในวัย 21 ปีที่มีสัญญากับทางสปาร์ตักมอสโกทีมดังในรัสเซีย และก็เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่ทำประตูได้ในเกมที่พบกับศรีลังกามาเช่นเดียวกันเป็นไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของอุซเบกิสถานนะครับที่ผมนำมาเล่าให้ฟังถึงแม้ว่าเขาจะเป็นยอดทีมจากเอเชียแต่ก็น่าแปลกนะครับสถิติการเจอกับเขาระหว่างทีมไทยกับอุซเบย์เนี่ยกลายเป็นว่าเราดูดีกว่าแต่การไปเยือนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแล้วก็ครั้งล่าสุดถ้าเป็นเกมเป็นทางการเราบุกไปแพ้เขา 0-2 ในยุคของกุนซืออย่างมิลวันรายเยวัชนะครับเป็นเกมแรกของทางลุงมิโลนะครับที่นำทีมชาติไทยไปเจอกับอุซเบย์ซึ่งผมว่าเป็นเกมอุ่นเครื่องที่ดีที่สุดในรอบหลายปีของทีมชาติไทยเลยนะครับในการออกไปเล่นนอกบ้านแต่นัดนี้มันแตกต่างกันออกไปครับมาโน่จะได้วัดฝีมือของตัวเองเลยครับว่าเจอกับทีมชั้นนำแบบนี้เกมรับที่เป็นปัญหาเมื่อก้าวเข้าสู่การเจอกับทีมในระดับเอเชียจะเป็นยังไงส่งสัญญาณตั้งแต่เกมกับบาเรนในการอุ่นเครื่องที่บ้านเราแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยต้องมาดูว่าอุซเบย์ที่จัดเต็มและมีดาวยิงระดับอยู่ในเกาโชซิอาของอิตาลีเนี่ยเขาจะสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็จะทดสอบแนวรับของทีมไทยได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวไว้มาพูดคุยกันต่อในคลิปของทีมไทยด้วยกับการคาดการณ์11ตัวจริงที่มาโน่ต้องใช้พร้อมกับระบบการเล่นและความเหมาะสมที่ผมมองนะครับว่าทีมไทยควรจะมีกองหลังอาชีพได้แล้วในกรณีที่ขาดตัวหลักเช่นเดียวกับกองหน้าครับที่ตอนนี้ความหลากหลายยังไม่เกิดขึ้นมีเพียงแค่ธีรศิลป์แดงดาคนเดียวที่สามารถสร้างความแตกต่างได้แต่ในเกมที่ยืดเยื้อหรือต้องมีการเปลี่ยนตัวเราจะเอาใครมาแทนได้ถ้าไม่ใช่อดิศักดิ์ไกรษรแล้วหลังจากนี้ทีมชาติไทยในเวที่ต้องไปสู้ในระดับเอเชียในอนาคตที่อยู่ไม่ไกลแล้วนะครับปีหน้ามันจะออกมาในรูปแบบแบบไหนต้องเอาเกมนี้เป็นบทพิสูจน์เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube ชื่อว่าคิดไซด์โค้งกันด้วยรวมถึง Facebook ก็กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของผมนะครับสวัสดีครับ